สวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกผลการเรียนผ่านระบบ Kiri Info นะครับ ในส่วนของระบบ Kiri Info นะครับ ตรงนี้เราเข้ามาที่ ที่อยู่ของเว็บไซต์ของโรงเรียนเราได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้กดยอมรับเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขการใช้งานเว็บไซต์นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราไปที่เมนูสำหรับครูนะครับ ในกรณีแรกนะครับ ถ้าเป็นของระดับ ประถมนะครับ เราสามารถไปที่เมนูของ ครูและบุคลากรเพื่อไปบันทึก คะแนน ในภาคเรียนที่ 2 ต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าในของระดับมัธยมนะครับ จะต้องไปดำเนินการ บันทึกรายวิชาใหม่เข้ามาก่อน เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะขออนุญาต แนะนำเป็นเฉพาะของครูประถมก่อนนะครับ สำหรับของครูประถมนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปที่เข้าสู่ระบบสำหรับครูและบุคลากรนะครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ดำเนินการ ล็อกอินนะครับ ด้วย username กับ password นะครับ เข้าสู่ระบบ พอมาตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ให้คุณครูไปดูที่เมนูทางด้านซ้าย ชื่อว่าระบบงานครูประจำวิชานะครับ คลิกเลือกขึ้นมา จากนั้นไปวิชาที่สอนนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นวิชาที่อยู่ตั้งแต่เทอม1นะครับ ซึ่งคุณครูได้ บันทึกคะแนน ในส่วนภาคเรียนที่ 1 ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา บันทึกต่อในภาคเรียนที่ 2 ก็ขออนุญาต ยกตัวอย่างในรายวิชาศิลปะของนักเรียนชั้นป.6 นะครับ ให้คุณครูไปคลิกที่ปุ่มโครงสร้างรายวิชานะครับ ตรงนี้ ถ้าของใครยังไม่ขึ้นตามนี้นะครับ ให้ เพิ่มขึ้นมาโดยจะต้องมีคะแนนกลางภาค 1 ปลายภาค 1 ซึ่งตรงนี้เราใส่คะแนนไปแล้วนะครับ แล้วก็กลางภาค 2 ปลายภาค 2 คืออันนี้ที่เราจะบันทึกใน ของภาคเรียนนี้ การแบ่งคะแนนนะครับ ก็คือกลางภาคที่ 1 เป็น 35 ปลายภาคเป็น 15 กลางภาคที่ 2 เป็น 35 ปลายภาคเป็น 15 นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ คราวนี้เราจะต้องไป บันทึกคะแนนนะครับ ให้ไปที่เมนูทางด้านซ้ายนะครับ เลือกที่ประมวลผลคะแนนรวมทั้งหมด แล้วเลือกรายวิชาส16101ศิลปะป.6 นะครับ เลือกป.6/1 แสดงผล สักครู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะขึ้นคะแนนในส่วนของภาคเรียนที่2ซึ่งช่องคะแนนที่มีอยู่ก่อนตรงนี้เป็นคะแนนจากภาคเรียนที่1นะครับ เราก็ดำเนินการกรอกข้อมูลใน กลางภาคที่2ซึ่งเป็นคะแนนเก็บสมมุติตรงนี้เต็ม35เด็กได้30นะครับ ถ้ากรณีคลิกอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราพิมพ์ตัวเลขพิมพ์ไม่ได้ให้สังเกตปุ่มด้านขวาว่า มันมีปุ่มเขียวล็อกอยู่ไหมเราจะต้อง คลิกเป็นยกเลิกการส่งผลการเรียนก่อน1ครั้งจะมี pop-up ขึ้นมาแล้วกดโอเค นะครับ รอสักครู่นะครับ คราวนี้ เลือกใหม่ส16101ป 6/1 กดแสดงผลครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับคราวนี้เราลองพิมพ์ จะพิมพ์ได้แล้วเห็นไหมครับคะแนนสอบเท่าไหร่นะครับสมมุติ เก็บ15ได้12ช้านิดนึงนะครับ เลยนะครับเป็น12ปึ๊บ เรียบร้อย พอเราคลิกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับระบบจะยังไม่คำนวณคะแนนให้เราต้องกดปุ่มสีฟ้านะครับคำว่าคำนวณคะแนน จะช้าหน่อยนะครับ ระบบก็จะประมวลผลให้ได้เกรด4นะครับ ตรงนี้ปุ๊บนะครับเรากรอกให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราถึงกดส่งผลการเรียน นะครับแต่ตรงนี้ ผลจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเมื่อเรากดส่งผลการเรียนปุ๊บนะครับสมมุติกดส่งผลการเรียน เลือกนะครับ ผลการเรียนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราจะไปปริ้นในใบปพ.6 นะครับ มันจะไม่มี ส่วนของเวลาเรียน เราก็จะต้องไปใส่ เวลาเรียนในหมวดบันทึกเวลาเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อ่านคิดวิเคราะห์และคุณลักษณะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยทำการส่งผลการเรียนทีเดียวนะครับทำ ทั้งหมดให้เสร็จก่อน บันทึกคะแนน บันทึกเวลาเรียนนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อ่านคิดวิเคราะห์ และคุณลักษณะ หลังจากนั้นค่อยกลับเข้ามาเมนูประมวลผลคะแนนรวมทั้งหมด แล้วกดปุ่ม ส่งผลการเรียนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนก็จะมีดังนี้นะครับสำหรับของประถมครับ ขอบคุณครับ